อยู่พี่น้อง จุดเด็ด จุดเด็ด สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อุ๊ชิตับมาแทงปลาครับพี่น้อง มากับฉมวกคู่ใจผมครับฉมวก Safety สามารถถอดประกอบได้ครับ ใช้เหล็ก PCY ทำครับไซส์ขนาด7มิลครับคมกริบครับคมมากครับฉมวกของผม แข็งแกร่งมากไม่มีหัก แต่ยังไงไม่มีหัก <laughs> มีแต่โดนหิน <laughs> ปลายมีจะงออาจจะมีงอมั่งครับ วันนี้ก็จะมาหาปลาเนาะพี่น้องไม่รู้ว่าจะได้ช็อตเด็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมไหม ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับจะได้หาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมกันอยู่ทุกๆวัน ดึกแล้วครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องหนาวก็หนาวครับเอา let's go มาชมกันครับ จะอยู่ครับน่าจะอยู่ครับ ใส่ พอได้ครับ อยู่หรือเปล่าพี่น้องอยู่ครับพี่น้อง นี่ เปิดกล้องพี่น้อง สวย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  พอได้ครับพอได้ครับ พี่น้อง ก็จะหาตัวเจอ โอ้ยพี่น้อง ขอเช็ดกล้องกันครับ อยู่พี่น้อง จุดเด็ด จุดเด็ด ลุกแล้วครับ ว่าไม่โดนครับ โอ้เสียดายครับ ดีกว่าไม่ได้สักตัวครับ พี่น้อง อยากเก็บปลาทุลักทุเลครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ โอ้โหไซส์ เกือบครึ่งโลครับน่าจะ4 ขีด 5 ขีดครึ่งโลครับไซส์นี้ครับ นี่ครับ ป๊อด ดูพี่น้อง คมมากครับ โอ้นึกว่าไม่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ คมแล้วครับคมแล้วครับเอา นี่ครับ เท่าท่อนแขนครับ ใส่4 ขีดเกือบครึ่งโลนี่ครับ โอ้พี่น้อง ยอดครับนี่ครับ ฉมวกคู่ใจผมนี่ครับสั่งทำได้ครับ320 บาททำจากเหล็ก PCY ครับแข็งโป๊กครับ เหล็กไซส์ขนาด7 มิลครับ ไม่มีงอครับ <laughs> มีแต่ทื่อไปเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้วันนี้หมานครับหมาน พอได้ครับพอได้ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปผลงานครับนี่ครับปลาช่อน4 ตัวครับนี่ใส่ฝั่งนี้ก็ ครึ่งโลน่าจะได้ครับ2 ตัวนี้ก็ น่าจะเบียดโลครับน่าจะ8 ขีด 9 ขีดน่าจะถึงครับนี่ครับฉมวกคู่ใจอุ๊ชิตับ พอได้กับข้าวครับนี่ครับพอได้ ช็อตเด็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี่ครับฉมวกของผมฉมวก PCY ครับพ่อแม่พี่น้องคมกริบ นี่ครับ เหล็ก7 มิลไม่มีหัก แทงยันจระเข้แทงยันปลาฉลามก็ไม่หักครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้สามารถถอดประกอบได้เวลาเราเดินทางไกลๆ ถอดนี่ครับ นี่ครับ save ทั้งตัวเราแล้วก็ save ทั้งผู้ขับขี่รอบข้าง โอเคครับผมนี่ครับผลงาน เนาะก็ อย่าลืมกดติดตามให้กดติดตามอุ๊ชิตับด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเดินจะได้ทำคลิปให้เพื่อนพี่น้องได้ชมกันโอเคครับผมขอลาไปก่อนครับ ดึกมากครับตอนนี้ <laughs> หนาว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ